ตั้งแต่เด็กนุกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิวไม่ดี เกิดปีงูค่ะก็เลยเป็นงู สวัสดีค่ะ นุกสุธิดานะคะ ก็ตอนนี้เหรอคะก็ทำงานนะคะ ทั้งในวงการนอกวงการนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกสามค่ะ หลายคนชอบทักนะคะว่าทำไมหน้าเด็กทำไมผิวดีอะไรเงี้ยจริงๆแล้วนุกจะบอกว่าในชีวิตตัวเองเลยต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กนุกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิวไม่ดี ปลายขาเนี่ยเราจะแตกสะเก็ดเป็นงู หาทั้งวิธีการในการแก้ไขทานน้ำทานที่เยอะมันก็ไม่หายเชื่อป่ะนุกทำใจว่าไงนุกเกิดปีงูขาก็เลยเป็นงู คนเกิดวันอังคารเขาบอกว่าผิวไม่สวยอ่ะโอเค เราต้องยอมรับตรงนี้นะว่ามันเป็นการที่ผิวเราไม่สวยแต่จริงๆมันไม่ใช่ คือบางคนนะมองคนในวงการนะแล้วบอกว่าหุ้ยสวยจังเลยอะเขาเกิดมาแล้วเขาสวยอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ ทุกคนมีปัญหาหมดเลยค่ะ นุกก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหามาตั้งแต่เด็ก นุกก็ต้องหาตัวช่วย อย่างนุกต้องบอกเลยว่านุกเลือก Powershot กล่องสีชมพูนี้นะคะ อันนี้ช่วยในเรื่องของผิวพรรณเพราะว่าเขามีสารสกัดมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B นะคะ มีทั้ง B1 B2 ช่วยในเรื่องการทำงานของเม็ดเลือดแดงให้เป็นปกติที่ชอบที่สุดก็คือคอลลาเจน เป็นคอลลาเจนจากปลานะคะ เป็นคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะ ซึ่งสามารถจะดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วสารสกัดอย่างอื่นที่เกี่ยวกับผิวเนี่ยต้องบอกว่าอัดแน่นเลยนะคะ อย่าง acerola cherry หลายคนรู้ดีอยู่แล้วว่าวิตามินซีสูงมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากทับทิม อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของผิวโดยตรงเลยโกจิเบอร์รี่อีก ซื้อมาแล้วเปิดนะคะ ข้างหลังเนี่ยเขียนไว้หมดเลยว่าสารสกัดใส่อะไรไปบ้าง อันนี้นุกชอบตรงที่ว่าเขาคำนวณมาแล้วว่า 1 วันพอดีกับร่างกายนะคะ ไม่เหลือไม่ขาดค่ะ